สวัสดีครับทุกคน ภาคเอลบัฟกำลังจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในวันพีซ การกระทำของลูฟี่ในภาคนี้อาจไม่ใช่แค่เขย่ารัฐบาลโลก แต่ยังเปิดโอกาสให้ coby ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในกองทัพเรือ ความขัดแย้งที่สั่นสะเทือนโลกจะนำพาไปสู่จุดจบแบบไหน ไปดูกันเลย และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ เพื่อให้เราสร้างสรรค์คอนเทนต์สนุกๆแบบนี้ต่อไป ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ เนื้อเรื่องของภาคเอลบัฟถือได้ว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่อาจพลิกโฉมประวัติศาสตร์ของโลกในเรื่องอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เพียงสำหรับกลุ่มหมวกฟาง แต่ยังส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อโครงสร้างอำนาจของกองทัพเรือ และระบบการปกครองทั้งหมดของโลก วันพีซสร้างความคาดหวังให้กับผู้ชมมาอย่างต่อเนื่อง และในภาคนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้น ความตึงเครียดที่เกิดจากการท้าทายอำนาจของเผ่ามังกรฟ้า การเพิ่มขึ้นของกิลครอส และความเสียหายที่เกิดขึ้นบนเกาะเอ็กเฮดได้ทิ้งรอยแผลไว้ในหัวใจของเหล่าทหารเรือทำให้ความศรัทธาในอุดมการณ์ของพวกเขาสั่นคลอน ในจุดนี้เอง ความเคลื่อนไหวของลูฟี่ในเกาะเอลบัฟกลายเป็นจุดศูนย์กลางที่ทฤษฎีจำนวนมากชี้ให้เห็นว่าอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกคาดการณ์อย่างแพร่หลายคือ การปะทะกับพลเรือเอกอาคาอินุ หากเกิดขึ้นจริง มันอาจทำให้สมดุลอำนาจของกองทัพเรือพังทลาย ความโหดเหี้ยมของอาคาอินุที่ยึดมั่นในความยุติธรรมอันเด็ดขาดอาจถูกท้าทายโดยตัวลูฟี่เองที่สะท้อนอิสรภาพและการต่อสู้เพื่อผู้คน การปะทะกันครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การต่อสู้ทางกายภาพ แต่เป็นการเผชิญหน้าของสองอุดมการณ์ที่ตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิง ในขณะเดียวกัน สิ่งที่น่าสนใจคือบทบาทของ coby ทหารเรือผู้ยืนหยัดในหลักการของความยุติธรรมอันบริสุทธิ์ coby ได้พิสูจน์ตัวเองในเหตุการณ์ต่างๆว่าเขาไม่ใช่เพียงตัวประกอบ แต่เป็นคนที่อาจกลายเป็นกุญแจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในกองทัพเรือ ด้วยความเชื่อมั่นในอุดมการณ์ที่ไม่สั่นคลอน ท่ามกลางความวุ่นวายที่อาจเกิดขึ้น coby อาจเป็นแรงผลักดันให้เกิดกระแสใหม่ในกองทัพเรือ หากเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในช่วงเวลาที่เหมาะสม เขาอาจปูทางให้กองทัพเรือกลายเป็นองค์กรที่แท้จริงที่รับใช้ประชาชน ไม่ใช่เครื่องมือของเผ่ามังกรฟ้า เหตุการณ์ล่าสุดในโลกวันพีซอาจนำไปสู่จุดพลิกผันครั้งสำคัญสำหรับเหล่านาวิกโยธิน ซึ่งทำหน้าที่เป็นมือและเท้าของรัฐบาลโลกมาหลายทศวรรษ แต่ในขณะเดียวกัน การปกครองที่เต็มไปด้วยความฉ้อฉลของมังกรฟ้ากลับสร้างความแตกแยก และตั้งคำถามถึงความยุติธรรมที่แท้จริงในหมู่ทหารเรือเอง ทฤษฎีนี้จึงชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของการกบฏครั้งใหญ่ที่อาจเกิดขึ้นภายในกองทัพเรือ และหากเป็นเช่นนั้นจริง จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในโลกวันพีซอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ในอดีต นาวิกโยธินได้แสดงความจงรักภักดีต่อรัฐบาลโลกอย่างไม่ลืมหูลืมตา แต่ปัจจุบันความตึงเครียดภายในเริ่มแสดงให้เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ สะท้อนผ่านบุคคลสำคัญในองค์กรเช่น กรณีของกาผู้ปฏิเสธการเลื่อนตำแหน่งเป็นพลเรือเอก เพราะไม่ต้องการรับใช้เผ่ามังกรฟ้าโดยตรง การตัดสินใจนี้ไม่ได้แค่แสดงถึงท่าทีที่ชัดเจนของกาแต่ยังบ่งบอกถึงรอยร้าวที่สำคัญในโครงสร้างของนาวิกโยธินเอง อาคาอินุแม้จะเป็นตัวแทนของความยุติธรรมอันเด็ดขาด แต่ก็แสดงความไม่พอใจต่อการแทรกแซงของเผ่ามังกรฟ้าในบางประเด็น ขณะที่ฟูจิโทระกลับแสดงจุดยืนต่อต้านการทุจริตอย่างเปิดเผยเช่น การเปิดโปงบทบาทของนาวิกโยธินในแผนการของโดฟลามิงโก หรือการเผชิญหน้ากับกรีนบูลซึ่งยืนกรานว่าเผ่ามังกรฟ้าคือศูนย์กลางของความมั่นคง แม้จะมีการโต้แย้งเรื่องหลักการ แต่ความขัดแย้งนี้สะท้อนถึงปัญหาใหญ่ที่สะสมในองค์กร ยิ่งไปกว่านั้นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเช่น ค่าหัวของกิลครอสที่ตั้งเป้าหมายไปยังเหล่านาวิกโยธินเอง และภัยพิบัติที่เกาะเอ็กเฮดได้ส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจของทหารเรืออย่างหนัก หากรัฐบาลโลกเลือกใช้มาตรการที่รุนแรงเช่น การลงโทษหรือการประหารผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เหล่านี้ อาจจุดชนวนให้เกิดความไม่พอใจในวงกว้าง และนำไปสู่การแตกแยกภายในอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความแตกแยกนี้อาจทำให้นาวิกโยธินแบ่งออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน ฝ่ายที่ยังคงภักดีต่อเผ่ามังกรฟ้า ซึ่งนำโดยตัวละครที่เชื่อมั่นในระเบียบและอำนาจเช่น อาคาอินุและกรีนบูล และอีกฝ่ายที่มุ่งมั่นในการสร้างความยุติธรรมที่เป็นอิสระ ซึ่งอาจได้รับการนำโดยฟูจิโทระหรือแม้แต่ตัวละครอื่นๆ ที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ที่บริสุทธิ์มากกว่า ในซีรีส์วันพีซหน่วยซอเริ่มถูกพูดถึงในฐานะตัวแปรสำคัญที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของกองทัพเรือ และอาจกลายเป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องราว หลังการล่มสลายของอาคาอินุในอนาคต หน่วยซอเป็นกลุ่มลับที่แยกตัวจากโครงสร้างอำนาจหลักของนาวิกโยธิน โดยปฏิบัติการอย่างอิสระ และไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลโลก จุดเด่นของพวกเขาคือ ความสามารถในการแสวงหาความยุติธรรม โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกแทรกแซงจากอำนาจเบื้องบน มีการตั้งทฤษฎีว่าหน่วยซออาจถูกสร้างขึ้นโดยอาคาอินุเอง หรือได้รับการสนับสนุนจากเขาอย่างลับๆ เพื่อเป็นนกลไกในการจัดการกับการทุจริตที่ฝังรากลึกในกองทัพเรือ และเพื่อรับมือกับปัญหาภายในองค์กรที่กำลังขยายตัว การมีอยู่ของหน่วยซอจึงเป็นเหมือนดาบสองคม ในขณะที่พวกเขาสามารถปฏิบัติการในเงามืดเพื่อรักษาเสถียรภาพ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจกลายเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หากพวกเขาเลือกที่จะขัดขืนต่อคำสั่งจากเบื้องบน การล่มสลายของอาคาอินุซึ่งอาจเกิดขึ้นในช่วงภาคเอลบัฟถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในโครงสร้างของนาวิกโยธิน เหตุการณ์ในเอลบัฟอาจเป็นเวทีที่เปิดเผยถึงความแตกแยกที่ถูกซ่อนเร้นไว้ในองค์กรมาอย่างยาวนาน ทฤษฎีที่น่าสนใจอีกประการคือ เหตุใดอาคาอินุถึงอาจมีความสนใจในเกาะเอลบัฟ บางฝ่ายวิเคราะห์ว่ามันอาจเกี่ยวข้องกับข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวพันกับอดีตของโอฮาระ การเคลื่อนไหวของกองทัพปฏิวัติหรือแม้แต่เทคโนโลยีที่เวก้าพังอาจซ่อนเอาไว้ เมื่อมองจากมุมมองนี้ การปะทะกันระหว่างลูฟี่และอาคาอินุที่เอลบัฟไม่ใช่แค่การต่อสู้ส่วนตัว แต่เป็นการปะทะกันของสองพลังที่มีอุดมการณ์ต่างกันอย่างสุดขั้ว การพ่ายแพ้ของอาคาอินุในมือของลูฟี่อาจนำไปสู่การล่มสลายของโครงสร้างอำนาจที่คอยยึดเหนี่ยวกองทัพเรือไว้ เมื่อปราศจากผู้นำที่เคร่งครัดอย่างอาคาอินุ เหล่านาวิกโยธินจะถูกทิ้งให้อยู่ในสถานการณ์ที่ไร้ทิศทาง ความขัดแย้งภายในองค์กรจะทวีความรุนแรงขึ้น เนื่องจากไม่มีผู้นำที่สามารถรวบรวมทุกฝ่ายให้เป็นหนึ่งเดียวได้ ในขณะที่โลกของวันพีซเข้าสู่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโครงสร้างของกองทัพเรืออาจเกิดขึ้น และบทบาทของ coby ก็เริ่มฉายชัดขึ้นในฐานะผู้ที่จะนำพานาวิกโยธินเข้าสู่ยุคใหม่ ท่ามกลางความขัดแย้งที่แผ่ขยายไปทั่ว นาวิกโยธินต้องเผชิญกับการแบ่งแยกภายในรุนแรง เมื่อพลเรือเอกอย่างฟูจิโทระและกรีนบูดต่างมีมุมมองที่ขัดแย้งกันในเรื่องของความยุติธรรม ในขณะที่คิซารุยังคงรักษาท่าทีที่คลุมเครือเกี่ยวกับความภักดีและแนวทางของเขา เมื่อมองจากสถานการณ์โดยรวมแล้ว กองทัพปฏิวัติที่นำโดยดราก้อนอาจมีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้เกิดการกบฏในหมู่นาวิกโยธิน ด้วยการเปิดโปงความจริงเกี่ยวกับการฉ้อฉลของรัฐบาลโลก เหตุการณ์เหล่านี้จะผลักดันให้นาวิกโยธินต้องเผชิญหน้ากับตัวเลือกที่ยากลำบาก ระหว่างการคงไว้ซึ่งความภักดีต่อเผ่ามังกรฟ้า หรือการเลือกเส้นทางใหม่ที่เป็นอิสระจากการควบคุมของพวกเขา ในช่วงที่ความขัดแย้งถึงจุดสูงสุด ทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือ coby และหน่วยซออาจเป็นกุญแจสำคัญที่สร้างสมดุลให้กับสถานการณ์ หน่วยซอที่ปฏิบัติการอย่างอิสระจากรัฐบาลโลก มีความพร้อมที่จะเป็นแรงสนับสนุนให้ coby ยืนหยัดในอุดมการณ์ที่เขายึดมั่นมาโดยตลอด coby เองเป็นตัวละครที่ถูกวางรากฐานไว้อย่างแข็งแกร่งในเรื่องของความยุติธรรมที่ซื่อสัตย์ ซึ่งแตกต่างจากความยุติธรรมอันเด็ดขาดของอาคาอินุที่มักมุ่งเน้นการใช้อำนาจเพื่อรักษาระเบียบ หาก coby สามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำในสถานการณ์นี้ได้ นาวิกโยธินอาจเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากองค์กรที่เคยทำงานรับใช้อย่างไร้เหตุผล ให้กลายเป็นองค์กรที่มีอุดมการณ์เป็นของตัวเอง การปฏิบัติการภายใต้ความยุติธรรมที่ซื่อสัตย์จะช่วยให้นาวิกโยธินมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น และสามารถรับใช้ประชาชนแทนการตกเป็นเครื่องมือของเผ่ามังกรฟ้า ทั้งหมดนี้ยังเชื่อมโยงกับภาคเอลบัฟที่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในระดับโครงสร้าง ไม่เพียงแต่สำหรับกลุ่มหมวกฟาง แต่ยังรวมถึงกองทัพเรือและโลกทั้งใบ การปะทะกันของอุดมการณ์ระหว่างลูฟี่และอาคาอินุในเอลบัฟอาจนำไปสู่การเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ และจุดชนวนให้เกิดการลุกฮือที่ไม่มีใครคาดคิด เพื่อนๆคิดว่าภาคเอลบัฟจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวันพีซหรือเปล่า การกระทำของลูฟี่ในครั้งนี้อาจเปิดทางให้ coby ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในกองทัพเรือ มาร่วมพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ